หัวใจสำคัญของคำสอนในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าไตรลักษณ์ หรือลักษณะสามประการของสรรพสิ่ง มาขยายความในแต่ละข้อเพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ 1. อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากการปรุงแต่ง สังขาร ล้วนไม่คงที่ไม่ถาวร มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ร่างกายของเราจากเด็กเป็นหนุ่มสาว สู่ความชรา เจ็บป่วย และตายในที่สุด เซลล์ในร่างกายเกิดดับตลอดเวลา วัตถุสิ่งของ รถยนต์คันใหม่ก็เก่าลง บ้านก็ทรุดโทรม อาหารก็บูดเน่า ธรรมชาติ ฤดูกาลผันเปลี่ยน กลางวันสลับกลางคืน ภูเขาก็สึกกร่อนไปตามกาลเวลา อารมณ์ความรู้สึก เวทนา เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวเฉยเฉย ไม่มีอารมณ์ไหนที่คงอยู่กับเราได้ตลอดไป ความคิด สังขาร ความคิดต่างๆผุดขึ้นมาในหัวแล้วก็หายไป ความจำ สัญญา ความทรงจำบางอย่างชัดเจน บางอย่างเลือนลาง และเปลี่ยนแปลงไปได้ แก่นของอนิจจัง คือการยอมรับความจริงว่า ไม่มีอะไรที่คงเดิม การพยายามยึดให้บางสิ่งคงอยู่ตลอดไป จึงนำมาซึ่งความทุกข์ 2. ทุกขัง ความเป็นทุกข์ สภาพที่ทนได้ยาก หรือสภาวะที่ถูกบีบคั้น ไม่สมบูรณ์ในตัวเอง คำว่าทุกข์ในที่นี้มีความหมายกว้างกว่าแค่ความเจ็บป่วยทางกายหรือใจ ทุกข์ที่เราเข้าใจกันทั่วไป เช่น ความเจ็บป่วยทางกาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความโศกเศร้าเสียใจ ทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลง หรือวิปริณามทุกข์ ความสุขที่เรามีอยู่ เมื่อมันเปลี่ยนแปลงหรือหายไป ก็ทำให้เกิดทุกข์ เช่น ความสุขจากการได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ก็ต้องกังวลกับการรักษามันไว้ หรือความสุขตอนไปเที่ยวที่ต้องจบลง ทุกข์ในสภาวะของมันเอง หรือสังขารทุกข์ ความทุกข์ที่แฝงอยู่ในทุกสิ่งที่เป็นสังขาร เพราะมันไม่เที่ยงและไม่ใช่ตัวตน มันจึงมีสภาวะที่ถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา เป็นความไม่สมบูรณ์ในตัวเอง แม้ในขณะที่เรารู้สึกเฉยๆ ก็ยังมีความทุกข์ละเอียดอ่อนนี้ซ่อนอยู่ แก่นของทุกขัง เพราะสิ่งต่างๆไม่เที่ยง คืออนิจจังจึงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ คือเป็นทุกข์ และเพราะมันไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ มันจึงไม่ใช่ตัวตนที่เราจะควบคุมได้ คืออนัตตา 3. อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตนหรือของตัวตน สิ่งทั้งปวงไม่มีตัวตนที่แท้จริงเป็นแก่นสาระถาวรให้ยึดถือได้ เราไม่สามารถบังคับบัญชาให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามใจปรารถนาได้อย่างแท้จริง ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา เราสั่งไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตายไม่ได้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันประกอบขึ้นจากธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ชั่วคราว แล้วก็สลายไปเป็นธรรมดา จิตใจนี้ไม่ใช่ของเรา เราสั่งให้จิตใจมีความสุขตลอดไปไม่ได้ สั่งไม่ให้โกรธ ไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ได้ ความคิดและอารมณ์เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยที่มากระทบ สิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สิน ชื่อเสียง เกียรติยศ คนรัก ล้วนเป็นสิ่งที่เราครอบครองได้เพียงชั่วคราว ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง แก่นของอนัตตา คือการทำความเข้าใจว่า สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรา หรือของเรานั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงการประชุมกันของส่วนประกอบ 5 อย่าง คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งส่วนประกอบแต่ละอย่างก็ล้วนแต่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนทั้งสิ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสามสิ่ง ไตรลักษณ์มีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง เพราะสรรพสิ่งไม่เที่ยงคืออนิจจัง จึงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ คือเป็นทุกข์ และเพราะมันไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ มันจึงไม่ใช่ตัวตนที่เราจะควบคุมได้คืออนัตตา ประโยชน์ของการเข้าใจไตรลักษณ์ การเข้าใจและเห็นความจริงข้อนี้ไม่ใช่มองโลกในแง่ร้าย แต่เป็นการมองโลกตามความเป็นจริง ซึ่งจะนำไปสู่ การปล่อยวาง เมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง และไม่ใช่ของเรา เราจะคลายความยึดมั่นถือมั่นลง การลดความทุกข์ เมื่อเราไม่ยึด ความทุกข์ที่เกิดจากการพลัดพราก หรือความไม่ได้ดั่งใจก็จะลดน้อยลง การเกิดปัญญาเห็นสัจธรรมของชีวิต นำไปสู่ความสงบและอิสรภาพทางใจอย่างแท้จริง